ครับ สวัสดีครับ ผมนายทวีป พรหมณี ผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ฉีดข้าวโพด ความแตกต่าง ใบเขียวเข้ม ต้นอวบใหญ่ครับ ตอนนี้ข้าวโพดผมได้ 25 วันครับ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ผมว่าจะฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ ความแตกต่าง ใบสวยครับ ต้นใหญ่ เขียวเข้มครับ ลองดูในแปลงเลยก็ได้ครับ กับแปลงติดกันนี่นะครับ จะต่างกันเลย นี่แปลงติดกันนี่คือแดนครับ
เห็นชัดมากเลย
เห็นชัดมากเลยครับ ใบเขียวเข้มเงาดำ
เห็นกันชัดๆ เลยนะคะเนี่ย
ถ้าใครอยากมีข้าวโพดที่สวยต้องตัวนี้เลยค่ะ ไมซุปเปอร์แพลนท์ค่ะ
ขวดหนึ่งได้ 2,000 ลิตรค่ะ
ผสมน้ำแล้วได้ 2,000 ลิตร แต่ผมใช้ไป 1,500 ลิตรครับ ใช้เข้มข้นเลยครับ
เพราะเราเชื่อว่า
ความสุข
ความสำเร็จ
สร้าง
และส่งต่อให้กันได้ เย้